ณ วัดโพธิ์ชัย พระอารามหลวง จังหวัดหนองคาย สถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ที่พุทธศาสนิกชนทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง ต่างศรัทธาเลื่อมใส ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ จังหวัดหนองคายเปี่ยมด้วยความปลื้มปิติอีกครั้ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระกฐิน พร้อมเครื่องบริวารพระกฐิน มายังวัดโพธิ์ชัย พระอารามหลวง เพื่อถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส เสียงระฆังยามเย็นดังก้องกังวาน แสงสุดท้ายของวันทอดละมุนเหนือยอดเจดีย์ทอง เป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นของขบวนแห่พระกฐินพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 17 ตุลาคม เวลา 16 นาฬิกา 30 นาที ขบวนแห่เริ่มต้นขึ้นด้วยความสง่างามและเปี่ยมด้วยศรัทธา ผ้าพระกฐินพระราชทานถูกอัญเชิญอย่างสมเกียรติ โดยมีท่านนางอารยา กุลธัญวัฒน์ นายกสมาคมเวียดนามหนองคาย เป็นผู้นำขบวนแห่งบุญอันทรงเกียรติในครั้งนี้ ขบวนเคลื่อนไปอย่างช้าๆ ท่ามกลางเสียงกลองยาว และเสียงขับร้อง ผู้คนสองฟากฝั่งถนน พนมมือ ร่วมอนุโมทนา ใบหน้าเปี่ยมด้วยรอยยิ้มและศรัทธาในพระพุทธศาสนา ภาคีเครือข่ายจากภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในจังหวัดหนองคาย ต่างพร้อมใจกันร่วมเดินในขบวนแห่ แสดงถึงพลังแห่งความสามัคคี และจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์ และตั้งใจสืบสานพระราชพิธีอันทรงคุณค่านี้ให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน รุ่งขึ้นวันที่ 18 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกา พิธีถวายพระกฐินพระราชทานเริ่มต้นขึ้นอย่างสง่างาม ภายในพระอุโบสถวัดโพธิ์ชัย พระอารามหลวง โดยมีพระเทพวชิรคุณ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ชัย เป็นผู้รับพระราชทานพระกฐินในครั้งนี้ โดยมีนายสมภพ สมิตสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ข้าราชการภาคเอกชน และประชาชนชาวหนองคาย ร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง เสียงสวดมนต์ดังก้องกังวานทั่วพระอุโบสถ กลิ่นดอกไม้และเทียนหอมอบอวล บรรยากาศเปี่ยมด้วยพลังแห่งศรัทธา และความปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณ ในปีนี้ พิธียังได้รับเกียรติจากอาจารย์ลักษณ์ โหราธิบดี นักโหราศาสตร์ผู้มีชื่อเสียง เดินทางมาร่วมพิธีถวายพระกฐินพระราชทาน เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญ และเสริมสิริมงคลแก่ชาวหนองคาย พิธีในครั้งนี้ได้รับแรงศรัทธาจากทุกภาคส่วน มียอดจตุปัจจัยรวมทั้งสิ้น 10,111,551 บาทถ้วน พลังแห่งศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนิกชน ที่ร่วมกันถวายเป็นพุทธบูชา และสืบสานพระราชพิธีอันทรงคุณค่า ให้คงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทย
ขอคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีหลวงพ่อพระไสย จงคุ้มครองให้ทุกท่านเปี่ยมด้วยความสุข ความเจริญ และศรัทธาในพระพุทธศาสนาสถิตมั่นสืบไป